ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ เมื่อยก็นอน คิดหลายก็ให้ผ่อนคลาย อันใดบ่ดีก็บ่ต้องเข้าใกล้ คนใด toxic ก็เอาตัวออกห่าง เรื่องราวใดบ่ดีก็บ่ต้องให้ค่า จริงๆชีวิตบ่จำเป็นต้องคบคนหลายให้ยุ่งยาก บางทีกลับมาอยู่กับตัวเองแหน่ก็ได้ ลองใช้ชีวิตแบบสันโดษ อยู่โตคนเดียว และลองกลับมาทบทวนตัวเองเบิ่ง ชีวิตเฮาตอนนี้เหลือคนดีๆอยู่จักคนที่เฮาควรจะแคร์ ลองทบทวนเบิ่งว่าที่ผ่านมา สิ่งใดที่มันเป็นกำไรในชีวิต เฮาเฮ็ดความดีอิหยังมาแหน่แล้ว อันใดที่เป็นผลงานที่เฮ็ดให้เฮาภูมิใจ สิ่งใดเฮามักเฮาก็เลือกที่จะเฮ็ดต่อ สิ่งใดที่มันบ่โอเคก็ตัดไปได้เดะ ถ้าเฮาเข้าใจตัวเองจริงๆ บางทีเฮาบ่จำเป็นต้องไปเป็นแบบไผก็ได้ บ่มีหน้าที่จะต้องไปอิจฉาผู้ใด ถ้าตอนใดที่รู้สึกว่าใจมันว้าวุ่นกระวนกระวายจนเกินไป ถึงเวลาที่เฮาควรกลับมาดีท็อกซ์ใจตัวเอง ทุกเรื่องเฮาจำเป็นต้องเลือกเด้ เพราะใจมันบันทึก อย่าปล่อยให้เรื่องบ่ดีมันหกใจ คนใดพลังงานลบก็ออกห่าง